มีคนถามผมว่าทำไมต้องมาที่นี่ใช่ครับผมไปทางนี้ทำไปแล้วได้อะไรเอ้าแม่ใจก็ไหวไหวครับพี่คุ้มไหมกับพื้นที่ห่างไกลแบบนี้ไปด้วยช่วยด้วยค่ะต้องไปเอพี่ะตอบมันเดี๋ยวนี้อย่าเป็นเลยนะอย่าเป็นเลยนะพี่รับผมกำลังมาครับ ใช้น้ำอุ่นเช็ดตัวเด็กก่อนนะครับป้องกันเด็กชักแล้วผอเฮลิคอปเตอร์เพื่อส่งโรงพยาบาลครับก็เพราะทุกๆชีวิตที่นี่ยังต้องการการเชื่อมต่อกับโลกภายนอก <c oughs> ผมไม่เคยสงสัยเลยว่าเราทำไปเพื่ออะไร <c oughs> เพราะสิ่งที่เราทำอยู่คือ <c oughs> การให้ที่ยิ่งใหญ่ <c oughs> บริษัททีโอทีจำกัดมหาชน